India, very, very tough, very, very tough.
ประธานาธิบดีทรัมป์นี่เป็นอะไรที่ไม่สามารถจะคาดหมายได้ล่วงหน้าจริงๆนะครับหลังจากที่โชว์เมื่อต้นเดือนเมษายนว่าจะขึ้นภาษีสำหรับประเทศไทยเจอไป สามสิบหก เมื่อคืนนี้ตื่นเช้ามาข่าวใหญ่สำหรับประเทศไทยก็คือจะเลื่อนออกไป เก้าสิบ วันก็อาจจะได้มีเวลาหายใจหายคอกลับมาทบทวนอะไรที่จะไปเจรจากับเขานะครับก่อนหน้านี้รัฐมนตรีคลังออกมาเปิดเผยแล้ว ห้า มาตรการที่จะไปพูดคุยแต่พอเขาเลื่อนออกไป เก้าสิบ วันจะต้องปรับแผนอะไรหรือไม่การเยียวยาคนในประเทศจะเป็นอย่างไรวันนี้คุยกับเลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับคุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชและในฐานะประธานคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
เมื่อวันก่อนคุณหมอก็นั่งอยู่ในที่ประชุมด้วยนะมีท่านนายกท่านรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์ทีมที่ปรึกษาแล้วก็ข้าราชการประจำเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็อยู่ด้วยเนี่ยนะครับเอาเอาเรื่องที่ชะลอ เก้าสิบ วันก่อนคุณหมอตื่นเช้ามาเป็นไงหายใจโล่งมากขึ้นไหมคุณหมอวิเคราะห์ยังไงครับ
จะเห็นได้ว่าตั้งแต่แถลงการของท่านนายกเอางี้ดีกว่าเริ่มต้นใหม่เรื่องนี้เนี่ยเรารับรู้มาแล้วนะครับที่จริงตั้งแต่ก่อนเขาจะรับตำแหน่งเสียอีกเพราะฉะนั้นท่านนายกก็เลยตั้งคณะกรรมการคณะทำงานเราเรียกคณะทำงานที่มีท่านปลัด พาณิชย์เป็นประธานนะครับ แล้วก็ทำงานเรื่องนี้ล่วงหน้าวิเคราะห์แล้วก็ติดตามสถานการณ์ไม่เพียงแต่ด้วยเนื้อหา แต่ว่าดูด้วยว่าข้างในในแต่ละส่วนของในในรัฐบาลหน้าตามเขาจะเป็นอย่างไรความเห็นจะเป็นยังไงบ้าง ทำการและแม้กระทั่งท่านรัฐมนตรีพาณิชย์ท่านพิชัยนริตพันธ์ก็ยังเคยเดินทางไปด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวของนักการเมืองที่นั่นด้วยเพื่อจะศึกษาดูว่าความเห็นเป็นอย่างไรจุดอ่อนจุดแข็งเป็นอย่างไรบ้างภาษาเราเรียกว่ารู้เขารู้เรา นี่ นอกจากนี้นี่นะครับคณะทำงานที่แต่งตั้งขึ้นนะครับ ก็ได้ดำเนินการทำงานกันอย่างละเอียด แล้วก็ที่บ้านพิษณุโลกเองนะครับที่ปรึกษาท่านนายกไปนั่งทุกอาทิตย์ก็ได้อัปเดตเรื่องนี้มาตลอด เพราะฉะนั้นถ้าถามแล้วเราก็มีการคาดการณ์ว่าสิ่งที่ออกมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการประกาศจริงจังที่เมื่อวันที่สอง อันนั้นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเราเพียงแต่รู้ว่าหนักแค่ไหน นะครับเอาละ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วฐานที่มาก็อย่างว่าก็ไม่ก็เป็นที่ส่งกังขากันทั้งสิ้นแต่รู้ง่ายๆว่า
ว่าคิดมาตรงไหนสูตรไหน
อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เดาต่อไปว่านี่คือการเรียกเข้ามาเพื่อที่จะขอเจรจากันนะครับ จะเห็นสังเกตว่าเราไม่ เราทำงานเร็วแต่ไม่รีบไม่รวบ เร็วต้องแม่นยำเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเร็วต้องแม่นยำแปลความว่าเราก็ได้ศึกษาและเตรียมสิ่งต่างๆไว้ นะครับแล้วขณะนี้ก็ได้มีการที่จะ คาดการไว้แล้วว่าในที่สุดจะต้องมีการชะลอนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดึงแต่ชะลอเท่าไหร่ถึงขณะนี้ก็ถือว่าถ้าเป็นความที่ ก็ถือว่าเป็นอย่างที่มีการคาดการไว้นะครับอันนี้อันนี้เรื่องจริงเพราะนั้นจะเห็นสังเกตว่ายุทธศาสตร์ของทางรัฐบาลได้ดำเนินการอย่างมีขั้นตอนนะครับ เรื่องที่สองผมว่าเท่าเท่าไหร่สิ่งที่สำคัญเราได้นอกจากเตรียมแพ็กเกจไว้นะครับจะต้องปรับหรือไม่เดี๋ยวคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราครอบคลุม เพราะอย่างไรก็ตามนะครับผมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นข้อข้อเท็จจริงก็คือว่าเราได้เปรียบดุลการค้า สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับมากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มีผลอย่างยิ่ง ยังไงก็แล้วแต่หลีกหนีไม่พ้นจะต้องปรับ นะครับจะถูกถูกเรียกร้องให้ปรับเพราะฉะนั้นเราเตรียมการไว้เนี่ยถูกแล้วประการถัดไปก็คือเราต้องติดต่อคนไว้ว่าเราจะเข้าไปคุย ไม่ท่านท่านอันนี้ต้องให้เครดิตท่านรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับกับทีมที่กระทรวงพาณิชย์ได้ติดต่อตั้งแต่ก่อนมีอีเมลกันชัดเจนตั้งแต่ก่อนเขาจะรับตำแหน่งกันซะอีกคู่สัญญาที่สำคัญในวันนี้นะครับก็คือ คือทรัมป์เป็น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 หัวหน้าเป็นผู้นำแต่เขาเวลาเจรจารายละเอียดมันต้องลงไปในระดับที่เขาเรียก ยู เอส ที อาร์ ผู้แทนการค้าสหรัฐเป็นคู่เจรจาเลยซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับได้รับอีเมลยืนยันกลับมาที่ท่านรัฐมนตรีพาณิชย์แล้วว่าเขา พร้อมจะ ยินดีที่จะคุยด้วยรอแต่จัดเวลาให้เหมาะสมนะครับอันนี้มันมีหลักฐานชัดเจน ผมเห็นวิจารณ์กันเนี่ยคนที่ไม่เคยรู้และไม่เคยทำงานเนี่ยชอบพูดกันเรื่อยเปื่อยนะครับ
ฝ่ายค้านบอกว่าเอ๊ะได้รับการติดต่อแล้วหรือยังเขาไม่รับสายหรือเปล่า
อืม
นะก็คือก่อนเข้ารายการคุณหมอก็ให้ผมดูไอ้ตรงนี้แหละแต่ว่ามันเป็นเป็นข้อมูลภายในการติดต่อก็ก็ได้เห็นกับตาเหมือนกัน
ครับ
ว่ามีตัวแทนของผู้แทนการค้าสหรัฐเนี่ย ส่งอีเมลมา
คุณเจอร์มี่เคลียร์เคลียร์นะครับเขาเป็น
อ่า เพียงแต่ว่าในอีเมลข้อความที่ผมเห็นเนี่ยมันยังไม่ได้ระบุวันและเวลาที่จะนัดพบกันแต่โดยสัญญาณจากข้อความนั้นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าโอเคตอบรับเดี๋ยวมาคุยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นผมผมย้อนกลับมาที่เขาประกาศ ถอย เก้าสิบ วันเนี่ยชะลอออกไปก่อนนะ เก้าสิบ วันซึ่งเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง มันก็ตรงกับที่ทีมยุทธศาสตร์ของรัฐบาลวิเคราะห์เอาไว้ว่าวันหนึ่ง เขาจะต้องมาถึงจุดนี้ด้วยแรงกดดันภายในฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องรีบอันนี้ก็ตรงมาตามทางที่เราวางแนวทางไว้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าเราก็ แม้กระทั่งพวกเรากันเองนะฮะยังมีแรงกดดันเลยพวกที่ น้องๆที่รุ่นรุ่น <laughs> รุ่นอาวุโสเรามีประสบการณ์เยอะนะครับเราอ่านเกมออกเรารู้เยอะนะครับรุ่นน้องๆก็จะบอกว่าก็จะพยายามผลักดันบอกโอ้ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ต้องรับฟังนะครับเพราะฉะนั้นนี่สิ่งที่สำคัญก็ต้องชี้แจงกับประชาชนดังนั้นเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าเราจะชี้แจงนะครับโดยท่านนายกนะมีแถลงของท่านนายกออกมาซะในช่วงระหว่างวันที่แล้วก็มาเรียกประชุมในวันราชการให้เห็นชัดว่าเรามีความพร้อมนะครับเป็นต้น
ครับคือมันมันก็มันก็ต้องถูกตั้งคำถามได้เพราะว่ามองไปประเทศรอบข้างดูเขามี action นะกัมพูชาเสนอเอ่อไม่เก็บภาษีเลยเวียดนามก็เสนอแบบโหข้อเสนอที่จูงใจอเมริกามากแต่ว่า สุดท้ายหลายๆประเทศเหล่านี้ที่เสนอเข้าไป ก็ไม่ได้ผลตอบรับกลับมาเป็นการลดภาษี
ใช่ครับ คือสิ่งที่ให้ไปนี่นะครับ ผมยกตัวอย่างประเทศหนึ่งเอาตรงไปตรงมาประเทศเวียดนาม เพราะว่ากลายเป็นว่าคุณปีเตอร์นาวาโรซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจ
ที่ทรัมป์ฟังเขาเรื่องภาษีมากที่สุดเนี่ย
ที่จริงเรารู้ว่าคนนี้เป็นคนที่เป็น mastermind ของทรัมป์ในเรื่องแพ็กเกจนี้นะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์เลยว่าสิ่งที่เวียดนามให้ศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับไม่มีความหมายนะครับ แถมยังบอกเลยว่าสิ่งที่สำคัญคือ non tariff cheating แปลว่าคุณซ่อนอะไรไว้อีกเยอะนะครับ ภาษานี้ซึ่งสิ่งที่ใน ห้า ประการที่เราเตรียมไว้ล้วนแล้วแต่ครอบคลุมเรื่องเหล่านี้ด้วย หนึ่งในนั้นครอบคลุมเรื่องเหล่านี้ด้วยที่เขาคาดว่าเป็นสิ่งที่กวนใจเขา
อาจจะไม่ใช่เรื่องภาษีอย่างเดียว
ไม่ใช่เรื่องภาษีอย่างเดียว
ฉะนั้นเวลาเราไปเสนอเขาก็ต้องปิดทุกช่องที่เขาจะตีกลับมาได้
เราคาดการไว้แล้วว่าช่วงไหนมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ผมว่าเร็วๆนะครับ วันนี้เขาบอกว่าจำนวน trade balance คือเรียกว่าปริปริมาณของการค้าเนี่ยนะครับไม่ขาดดุลของเขาขาดดุลเราได้ดุลเกินไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราก็คงต้อง ซื้อของเขามา แล้วก็ ส่วนที่เป็นภาษีที่เขามีปัญหาเนี่ยนะครับกำลังพูดเรื่อง tariff เราก็ต้องปรับเรื่องภาษีเป็นเรื่องที่สองภาษีเรื่องอะไรบ้างมีรายละเอียด ซึ่งเราไม่ได้เปิดไพ่ทั้งหมดเวลาเจรจาวันนี้เนี่ยนะครับไม่มีที่ไหนเนี่ยนะครับผมเราถือไพ่อยู่ เราไม่ต้องเปิดทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นนี่สิ่งที่เรามาเราก็รู้ว่าเราถ้ามามามาทางไหนเราไปทางไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องที่หนึ่งก็คือเราซื้อของเขาเพิ่มขึ้น ซื้ออะไรบ้างซื้อสิ่งที่เราจำเป็น แล้วซื้อมาเราต้องได้ประโยชน์กับคนไทยนะครับ เรื่องที่สองก็คือว่าเรื่องภาษี เรื่องที่สามต้องกลับมาดูอีกว่านอกจากนี้เนี่ยเราจะไป พูดง่ายว่าสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันซ่อนอยู่เนี่ยนะครับหรือที่เขาที่นาวาโรปีเตอร์นาวาโรพูดบอกว่า non tariff เนี่ย
อุปสรรคทางการค้าทั้งหลายเนี่ย
มัน มันอยู่ตรงไหนนะครับเป็นต้นนะครับ อันที่สี่เนี่ยผมว่าเรามีเรื่องที่จะต้องไปลงทุนเพิ่มหรือไม่นะครับเป็นต้นนะครับ
ครับ
ผมว่า สี่ห้า เรื่องนี้เราเตรียมไว้ทุกทุกประเด็น นะฮะ เร็วๆยกตัวอย่าง วันนี้เราก็ต้องคำนึงถึงเหมือนกันว่าสิ่งที่เราห่วงก็คือห่วงคนในประเทศด้วย ขณะนี้เนี่ยง่ายๆเรื่องอาหารสัตว์ เรานำเข้าข้าวโพด อาหารสัตว์วันนี้เนี่ยนะครับเราผลิตข้าวโพดเรามีความต้องการปัจจุบันนะฮะประมาณเก้าล้านตัน เราเราใช้นำผลิตได้ในประเทศนะครับห้าล้านต้องนำเข้าอีกสี่ถึงห้าล้านตันนะครับนำเข้าจากที่ไหนบ้างก็นำเข้าจากประเทศข้างบ้านเราด้วยนะครับแล้วนำเข้าจากประเทศใกล้ๆเขานะครับทางด้านของพูดง่ายบราซิลหรืออะไรเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าถามแล้วเนี่ยผมเพียงแต่เปลี่ยนจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งได้เพิ่มขึ้นได้หรือไม่ แต่ที่สำคัญเอาเข้ามาทำไมเอาเข้ามาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์ทางรัฐบาลก็เจรจากับภาคเอกชนบอกว่าพวกทางผู้ผลิตอาหารสัตว์สมาคมผู้ผลิตอาหารสัตว์ให้คำยืนยันเลยว่าศักยภาพเหลือเฟือ แปลความว่าคุณมีเท่าไหร่เอามาเลยแล้ว
ทำได้หมด
เอาไม่ใช่เอามาเท่านี้นะฮะเราไม่ได้บริโภคในประเทศนะฮะเราเราส่งออกด้วยเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเราให้หลักประกันเลยว่าในประเทศที่คุณปลูกได้เท่าไหร่หรือจะปลูกเพิ่มเท่าไหร่ผมรับได้คือทางภาคเอกชนเขารับได้
ไม่กระทบกับเกษตรกรไทย
ไม่กระทบอันนี้ตัวอย่างที่ชัด
เพราะว่าใช้ไม่พออยู่แล้ว
ใช่ครับผมนะครับก็เป็นต้นแล้วเราก็ ผลิตได้เท่าไหร่แถมส่งออกไปได้ด้วยนะครับนี่ยุทธศาสตร์แบบนี้เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราเป็นโรงงานผลิตให้นะ นึกออกไหมฮะก็คือเป็น partner partner ของเรื่องนี้ด้วย ตัวอย่างถ้าสมมติว่าผมจะต้องนำเข้าอะไรเพิ่มก็ต้องมาดูว่าอะไรที่เราจำเป็นแต่ที่นี่คือเรื่องนำเข้าเรื่องภาษีเรื่องภาษีไหนตัวไหนที่ไม่เป็นธรรม
ไม่เป็นธรรมกับเขา
ไม่เป็นธรรมกับเขาเพราะจริงๆใช่ใช่เช่นซื้อของบางอย่างสมมติว่า
และเราก็เก็บไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอ่า
Apple Washington เนี่ยนะที่อื่นผลิตไม่ได้เราก็ต้องผ่อนหน่อยไหมอะไรทำนองนี้นะครับเป็นต้น นี่เรื่องที่สองใช่ไหมเรื่องภาษีเรื่องที่สามก็คงต้องดูด้วยว่า ตะกี้ผมเเรื่องที่สมมตินะครับผลิตภัณฑ์บางเรื่อง เราผลิตแล้วเนี่ยเขาต้องมาอาศัยพื้นเรา ตัวอย่างเซมิ เซมิคอนดักพวกสกุลเซมิคอนดักเตอร์ ที่สำคัญฮาร์ดไดรฟ์ฮาร์ดไดรฟ์ที่สำคัญวันนี้เราพูดถึง Data Center ทั่วโลกนะครับ สิ่งที่สำคัญเนี่ยพวกนี้คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของสิ่งที่ต้องเป็นความจำ Data Center คือที่เก็บเขาใช้ฮาร์ดไดรฟ์แล้วฮาร์ดไดรฟ์เนี่ยคนที่ครองตลาดใหญ่ที่สุดเนี่ย ดันเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาสองบริษัทใหญ่นะครับ ที่ผลิตและผลิตในประเทศไทย นะครับซึ่งเขาเนี่ยมีความสุขมากมาอยู่ที่คนไทยไม่ใช่ไม่ใช่เพราะ ไม่ใช่เพราะเพียงแต่ว่ามาอยู่ประเทศไทยขายง่ายอย่างเดียวนะครับเพียงแต่ว่าเขาใช้ฝีมือของไทยมีคนงานอยู่ประมาณ เกือบ สามหมื่น คน สองหมื่น กับ หนึ่งหมื่นแปดพัน สองโรงงานนะครับแล้วผลิตส่งออกฉะไหนเลยเขาจะย้ายย้ายไปเนี่ยเจ้าบริษัทเขาก็อึดอัดนะฮะถ้าเอากลับไปที่บ้านสหรัฐฝีมือมันไม่ถึง โทษถ้าฝีมืออาจจะไม่เหมาะสมไม่ถึงไม่ถึงนะครับแต่ฝีมือของคนไทยเพราะก็มาอยู่มาหลายเป็นเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยที่อยู่ที่นี่เนี่ยคนงานสี่สี่สามสี่หมื่นคนเนี่ย
เขา happy ดี
เขา happy มากแล้วขายได้ทั่วโลกด้วยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้คิด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปโชว์ว่าเราจะร่วมประโยชน์กันอย่างไรนะครับ